ดอกอะไรนะจ๊ะ
อ่า อันนี้คือดอกปทุมมานะคะ หรือบัวสวรรค์หรือสยามทิวลิป
ค่ะ อ่าฮะ
สีขาวตัวนี้เป็นชื่อสายพันธุ์ก็คือลานาสโนนะคะ
อ่าฮะ
ลักษณะคือจะมีกลีบบนเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ ส่วนกลีบดอกที่แท้จริงมันจะเป็นสีม่วงเล็กๆแซมนะคะ
อืม อ๋อ
อันนี้จริงๆกลีบเลี้ยง วิธีการตัดนะคะ
อื ม
อ่าสำหรับที่จงดีการ์เด้นนะคะ มือซ้าย
อืม อ่า มือซ้าย
จับดอกไม้เอียงมานิดนึงมือขวาถือกรรไกรนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัดให้เอ่อสูงจากโคนต้นมาประมาณ สองถึงสาม นิ้ว
อ่าฮะ
เราก็จะได้แบบนี้ ที่ต้องสูงจากดินเพราะว่าบางครั้งฝนตกหรืออะไรดินมันกระเด็นเนี่ยเชื้อราอาจจะเข้าที่พืชได้ แล้วก็เราจะได้ระยะที่สวยงามแบบนี้
อ๋อ
ก็ให้มีใบติดมาหนึ่งใบนะคะ
โอเค โอเคค่ะ
ความบานของดอกก็เลือกเอาว่าบานกำลังสวย หรือเราจะเอาตุ่มๆกุหลาบก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าต้องการว่า
อ่าอ่าฮะ
ไปใช้อะไรนะคะอันนี้เราจะไปไหว้พระหรือไปทำบุญก็เอาบานอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ
โอเค โอเค
จ้ะก็จะสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยเขาจะมี
โอเค
สีม่วงแซม วันนี้พี่เอก็กลับน้องติ๊ก
อ่าพี่เอค่ะ
มากเลยชอบมากเลยนี่ ชอบมาก
<laughs> พี่เอจะอยู่ด้วยแหละ
ชอบชอบมากเลยเห็นเห็นพวกแล้ว
มาช่วยกันตัดดอกไม้
คือเราเราชอบพวกอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วเราอยากจะอยู่เลย
อ่าฮะ
แต่ก่อนตอนเช้าก็ก่อนไปทำงาน
จริงๆ คือชอบให้เรามาดูแลได้เลยนะ
เออ
ไปทำงานก็มีออเดอร์เราก็ตัดออกไปเดี๋ยวติ๊ก
อืม
อ่าฮะ
แม่ลูกค้าแม่ค้าในตลาดที่ตัดส่งนะ
นี่นี่เห็นไหม สวยไหมสวย
อ๋
คะ
สวยมากเลย
เขาก็จะสั่ง
อ
ติ๊กสวยไหม
สองร้อยสามร้อยดอกก็
โคน
อ๋อ
จะตัดดอกไม้
อ๋อ
แต่พอยุคโควิดก็เพื่อป้องกันการระบาดเราก็งด
ค่ะ
ก็ใช้เป็นปีนี้ตัดไปแจกลูกค้า
โอเคค่ะ
ที่มาทำฟัน ถ้าอยากได้ก็เชิญมาทำฟันที่คลินิกบ้านเขาเรียกว่าบ้านเทพประชุมพร
อื
ใช้ไหว้ทวยเทพเทพดาอารักษ์นี่แหละค่ะเพื่อขอโชคขอลาภหรือขอความคุ้มครอง
ม อืม อื
เป็นดอกไม้มงคลนะคะ
ม
แต่ว่าถ้าสรรพคุณอีกข้อหนึ่งในทางว่านก็คือหัวเขาเนี่ยเป็นว่านคงกระพัน ถ้าใครอยากเป็นคงกระพันชาตรีหรือคงกระพันนารีก็ต้องอาบน้ำว่าน
อืม
แต่ต้องใช้ผู้รู้ทางด้านอาคมนะคะ
อืม อืม
ดอกไม้ส่งออก
อืม
ทำรายได้เข้าประเทศอันดับสองรองจากกล้วยไม้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่มาเนี่ยสาเหตุเอ่อต้นกำเนิดที่ไปเกิดที่ภาคเหนือก่อน เพราะว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ให้
อืม อ
เอ่อเกืษตรในภาคพื้นที่สูงอ่ะพัฒนาสายพันธุ์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรที่นู่นเนี่ยได้ปลูกก่อนนะคะสำหรับที่เอามาที่จงดีการ์เด้นก็คือเป็นการศึกษาเหมือนกันว่าเออเราอยากรู้ว่าทางภาคอีสานเนี่ยมาปลูกแล้วจะโอเคไหมเท่าที่เอามาเนี่ยมันเขามาอยู่ที่นี่เป็นปีที่สามแล้วซึ่งก็ได้ผลดีที่นี่ทำเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ
ม อืมอืม โอ้ อืม อืม
แล้วก็ได้ผลดีหมายความว่าขนาดของดอกการให้ผลหรือว่าจำนวนดอกโอเค
อืม
แล้วก็กลิ่นหอมการเป็นโรคเนี่ยน้อย
อืม อ
ถึงแม้เราจะทำอินทรีย์ก็ยังได้ผลดีอยู่
ืม
แล้วก็
อืม
การตอบรับของตลาดในพื้นที่ก็โอเค จากไม่รู้จัก เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดอกไม้มงคลที่
อืม
เอ่อได้รับความนิยมสูงในพื้นที่นะคะ
ลักษณะคือต้องปลูกเป็นแปลงใช่ไหมคะ
จะแปลงหรือใส่กระถางหรือจะแต่งอ้อมใต้ต้นไม้ก็ได้ก็เป็นพืชที่ทนแล้วก็อืยู่ได้ง่ายนะคะ
ได้หมดเลย อ ม อืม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 
แล้วก็ได้มีโอกาสไปจัดรับเสด็จเคมี
ไหนถึงเดือนไหน
เมษาถึงตุลา
กินปูชัย
เมษาถึงตุลา
ระยะเวลาตัดดอกยาวนาน แล้วเหมาะทั้งการท่องเที่ยวการจำหน่าย
อ่า อ่า
แล้วเวลาไปใช้อะบางที บางคนใช้งานนี้เสร็จอาติ๊กเห็นเอาบ้านฉันจะมีงานเอาไปต่อได้ดอกไม้ไม่ทิ้งนะในพื้นที่เขาไปใช้
อ่า อ่าอ่าอ่า
อย่างวันก่อนให้มอบให้โรงเรียนป่าไม้ห้วยจันทร์ไปจัดงานผ้าป่า
อ่า
ไอ้คนหนึ่งจัดขึ้นบ้านใหม่ก็เอาไปต่ออ้าวพอแขกที่ไปบ้านใหม่ก็จะมีผ้าป่าบ้านตัวเองไปต่อได้อีกเขาอยู่นานไม่เหี่ยวทน
อ่า อ่า อ่าอ๋อ
ไม่
มีกลิ่นหอมอ่อนๆในพื้นที่นี้เนื่องจากเขาเป็นลูกค้าของเราเราก็เลยขาย
พี่
อืม
ตาม
ดอก
ดอกม่วงกับดอก
ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อน
น้อยๆมันนั่นเห
ขาวทำ
ค่ะ
รอไปทำชา
ชา
แล้วก็แยกแล้วอันนี้คือดอกจริงคือกลีบน้อยเนี่ย
อืม
เราต้องแยกอันนี้แล้วก็กลีบตัวนี้หอมอ่อนๆหรือจะใช้
อืมอืม อืม
ทำอาหารชุบแป้งทอดอะค่ะอันนี้กรอบอร่อยนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม
อร่อยกว่าดอกบัวอีกนะเพราะนั้นถ้าติ๊กจะใช้ที่รีสอร์ทอะเหมาะ
อืม อืมแล้วระบบน้ำต้องให้เขายังไงดูแลเขายังไง
คือดอก ระบบน้ำเนี่ยเราลดแค่หนึ่งเดือนแรกที่เขางอกขึ้นอ่ะแล้วมันก็ต่อด้วยฝนไงติ๊ก
อ่า อ๋อโอเค
ทีนี้มันก็ขึ้นเราก็ดูเอาว่าถ้าฝนไม่นั่นเราค่อยลดแต่อาทิตย์ละครั้ง
อืม
เออแต่ครับค่ะถ้าปลูกแบบ
ปุ๋ยนี่ให้ปุ๋ยยังไงให้ปุ๋ยอะไร
ช่วงนี้ก็จะใช้ปุ๋ยดอกแต่ว่าตอนเปิดระยะแรกๆก็ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็ปุ๋ยสิบห้าก็ครั้งหนึ่งก็พอละ
อืม เออ อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าดูใบเขาเขียวงามอย่างเงี้ยปุ๋ยสิบห้าปุ๋ยเสมอน่ะไม่ต้องแล้ว
อืม อืม
ก็บำรุงดอกก็พอก็เราก็ดูเอาเออดอกมันใหญ่งามแล้วอย่างนี้ก็เดือนหรือสามเดือนครั้ง
อืม อืม
ก็ไม่แพงไงติ๊ก
ใช่ใช่
หัวหนึ่งสามสี่สิบบาทเอง
ค่ะ
อาติ๊กคิดเอาดิหัวหนึ่งออกตั้งห้าหกดอก
ใช่
มันก็
ม่วงอมชมพู
อืม
ตัวนี้มีชื่อเป็นบัวสวรรค์แล้วค่ะปทุมมาที่มีชื่อว่าแดงชาโด
แดงชาโดหรือบัวสวรรค์
ค่ะ ลักษณะก็อันนี้กลีบจริงก็จะสีม่วงเหมือนกันค่ะ
เกบจริงสีม่วงอืม
แล้วก็ตัวนี้กลีบกลีบเลี้ยงก็จะเป็นสีข้างบนเป็นสีบานเย็นอมม่วงข้างล่างก็จะเป็นเขียวอมน้ำตาลนะคะ
อืม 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 สวย
อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ดอกยาวก้านยาวประมาณห้าสิบเซนขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นไม้มงคลที่นิยมแล้วก็ในการรับเสด็จต่างๆเนี่ยจะใช้ดอกนี้เป็นส่วนมากค่ะ
อืม
ก็ทนแบบเป็นเป็นกลุ่มปทุมมาเหมือนกัน
อืม
มันก็จะมีแบบเล็กก็จะน่ารักอันนี้จะนิยมใช้จัดดอกไม้ตามโรงแรมหรือว่าปักจากกันโต๊ะทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื ม อืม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  อืม อืม
มันมันมันต้นเล็กดีไง
ค่ะอืมก็จะมีหลายกลีบนี่ก็คือปทุมมาแต่ชื่อบัวกลีบค่ะ
อืมบัวเกลียว อืม
เด่นเดี๋ยวจ้ะอันนู้นซึ่งซึ่งทุกปีตรงนี้จะเป็นลานที่กัน
อืมช็อกโกแลต อืม
ใบหรือได้กินผล
อ่าแมคคาเดเมีย
จ้ะ
โอ้แต่
อันนี้ที่กันไว้อย่างนี้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักซึ่งไก่เขาชอบเขี่ย
อ๋อ
ผู้พันเลยคิดว่าอ๋อเรามีขายจากเคยทำเล้าเป็ดนะคะ
อ่าอื
อ่าเป็นนว
ม
เลยมาคุมเอาไว้
กันไก่
เขากินกับป่นเหรอคะคุณหมอ
ขมิ้นขาวอันนั้น
โอ้ขมิ้นขาวเนาะ
ขมิ้นชันเขาเฉลิมขมิ้นขาวก็มี อยู่ในดงนู้นค่ะขมิ้นขาวก็อร่อย กินกับป่นอร่อย
ช็อกโกแลตจ้า
สวยอีกแบบ อุ๊แพ็คนี่เสียเวลาเลยนะ
butter โอเค
อืมนู่นต้นค่ะดกอยู่แต่ที่มันหักคือนกอ่ะ
เอออันนี้ต้นกี่ปี
ปีเดียวค่ะกิ่งตอน
อ
ดอืกเหลืองๆสวยอยู่รสชาติหวานมันอ่ะเอาทำแยมอร่อยอะค่ะเออเป็นเป็นพืช
มโอเค เออ อ่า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 
superfood ชนิดหนึ่งเหมือนกัน
โอเค peanut butter
นี่แหละ peanut butter ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้นกตัดไปเยอะแล้วไง
ใช่ไหม
นู่นน่ะพวงดกๆเดี๋ยวให้ติ๊กไป
เออ
อันนี้มันมันยัง
แล้วเอาไปทำอีท่าไหนกินล่ะแก
เดี๋ยวมันสุกเรากินเลยก็ได้อันนี้มันก็แค่หามๆเดี๋ยวให้มันสุกแดงมันจะเนื้อนิ่ม
นะ นะ นะ
มันยังไม่
เองก็กินไปเลยอย่างเงี้ยนะ
เออมันจะมีเม็ดแข็งอยู่ข้างในลองเอาเพาะดูก็ได้
มันเป็นถั่วชนิดหนึ่งหรือว่าไงวะ
มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่รสชาติเขาเรียกว่า
เออ
peanut butter เนยถั่ว อ่ะ
อ
ฝากดอืกไม้นะคะฝากให้แม่ด้วยฝากขอบคุณติ๊กทำบุญนะคะ
ม โอเคค่ะโอเค โอเค ขอบคุณค่ะ
เจอกันที่ทุ่งบัวสวรรค์
สุดยอด สุดยอด สุดยอดมาก
อันเมื่อ